สวัสดีครับผู้ชมทุกคนเลยนะครับอยู่กับผม 12Time ในเซิร์ฟเวอร์ของ อาร์ เอ็ม ซี Onyx เนี่ยผมซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับรู้สึกว่าจะเปิดใหม่หรือเปล่านะครับผมนะซึ่งเซิร์ฟนี้เซิร์ฟของเราโปเกมอนนะครับผมเป็นเซิร์ฟพิกเซมอนนะครับนะซึ่งมาตอนแรกนะครับผมเราจะอยู่ตรงหน้านี้กันนะครับตรงนี้จะเป็นแจกของฟรีนะครับผมซึ่งของฟรีที่แจกนี่ก็จะเป็นพวกเหรียญเลือกทีมนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆมากมายนะผมยังพวกเหล็กจอบเหล็กขวานเหล็กดาบเหล็กที่ขุดเหล็กหมวกเหล็กและอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับผมตอนนี้พวกของฟรีที่เอาไปแจกนะครับและตัวนี้เป็นที่ warp ต่างๆนะครับผมถ้าเกิดเป็นฝั่งนี้เป็นร้านขายของนะครับซึ่งจะรับซื้อของแล้วก็ขายของนะครับผมฝั่งนี้เป็นที่แรกแล้วก็สุ่มกาชาปองนะครับแล้วฝั่งนี้รู้สึกว่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมผมยังไม่ยังไม่ได้สำรวจเลยฮะเดี๋ยวผมจะลองไปสำรวจดูนะจ๊ะวิ่งมาก่อนเลยครับผมอันดับแรกนะฮะวิ่งมาครับผมเจออะไรเอ่ยโอ้โหไม่มีเลยเลยนะฮะเอ้ยไม่มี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 นี่เป็นกาชาปองนะของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็คือว่าสามารถสุ่มหลายๆอย่างได้นะครับมีสุ่มชุดสุ่มแว่นสุ่ม buff สุ่มปีกสุ่มชุด สาม ดี สุ่ม shiny และธรรมดานะครับผมเนี่ยอันนี้คือเหรียญกาชาปองนะครับรู้สึกว่าเราก็สามารถเอาเหรียญกาชาปองสุ่มได้นะครับผมมันตู้กาชาปองแล้วเนี่ยเนี่ยผมก็จะมีโอกาสได้โปเกมอนโปเกมอนต่างๆมานะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยสุ่มมอนธรรมดาคือมีโอกาสได้ทั้งโปเกมอน shiny และโปเกมอนธรรมดาด้วยนะครับผมคือเรามีโอกาสได้โปเกมอนหลายๆอย่างเลยนะฮะนี่ครับนี่ที่สุ่มชุด สาม ดี นะผมคือเรามีโอกาสที่จะเนี่ยหยอดเหรียญไปเรื่อยๆนะผมเราก็จะมีโอกาสที่ได้พวกของสามดวง สาม ดี มานะครับนะนี่ครับหยอดเหรียญปุ๊บได้อะไรมาวะนี่ไงชุดปฏิบัติการชายอันนี้ก็จะได้แว่นตาแฟชั่นมานะครับผมส่วนวิธีการใส่นะครับให้กดตัว I นะครับผมแล้วก็ลากไปใส่นะฮะอย่างงี้ประมาณนี้ประมาณอย่างงี้นะครับผมมันจะใส่ชุดให้นะครับชุดสาวกชุดสาวกอะไรวะอ๋อประมาณนี้นะครับผมชุดสาวกนี่มันชุดนี่นี่ว่าไอ rainbow วะชุด rainbow ของอะไรวะผมจำไม่ได้ละที่เหมือนของอะไรเลยที่โซเชียลโซเชียลโคตรเหมือนอันนี้ปีกนะปีกนี่ก็น่าจะกด I เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ใส่ปีกใส่ปีกอย่างนี้นะจ๊ะนี่นะครับผมแล้วก็ตรงนี้มีสัตว์เลี้ยงนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผมเป็นคิวเลนนะฮะก็คือว่านี่ไงก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรากด I นะครับผมก็สามารถที่จะขี่สัตว์เลี้ยงได้นะครับเป็นคิวลงคิวเลนนะครับผมซึ่งขี่ก็จะเดินเร็วกว่าเดิมนะครับนะถือว่าเป็นอะไรที่เทพมากเลยนะครับผมประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวกด I นะครับผมแล้วก็มีออร่าดาวสีรุ้งนะครับออร่านี้ใส่ตรงไหนวะเอาใส่ตรงนี้นะครับผมนี่จะเป็นออร่าอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นชุดโปเกมอนเทรนเนอร์นะครับผมซึ่งสามารถเปลี่ยน costume ได้นะครับเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์นะครับโอเคครับผมวันนี้คือเป็นอันตราเนคอสมานะครับซึ่งเราสามารถใช้เพชรตัวนี้ก็ได้นะครับผมใช้เพชรตัวเนคอสมานะครับเป็นเจ้าอันตราเนคอสมานะครับผมซึ่งเราว่าโคตรเท่เลยนะฮะตัวนี้นะจ๊ะนี่ก็เป็นปีกต่างๆเลยนะครับผมแล้วก็มีสุ่มมันก็มีเท่านี้ประมาณเท่านี้นะครับนะแล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับหิน mega นะครับซึ่งหิน mega ก็สามารถหาได้ในการซื้อนะครับผมนะส่วนใหญ่ก็ซื้อหมดนะครับของก็ซื้อซื้อก็เติมซื้อนะครับผมก็ปกตินะครับของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมตรงนี้นะผมเป็นร้านค้าขายของนะครับร้านค้าขายของนี้นะครับผมจะเป็นเอาไว้ขายของนะครับขายของมากมายนะครับผมนี่เป็นการแลกเงินของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับแล้วก็รับซื้อของนะครับผมซึ่งเราสามารถฟาร์มของนะครับเพื่อมาแลกเป็นเงินได้นะครับผมอย่างเช่นเนี่ยฟาร์มไลท์บอลมาแลกเป็นร้อยโปเกบอลอะไรอย่างงี้ไอ้ร้อยร้อยบาทอะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วก็สามารถที่เอาเงินเนี่ยมาซื้อของตกแต่งบ้านได้นะเป็นพวกอ่าโมเดลปิกาจูโมเดลโมเดลเนี่ยโมเดลลาปัสโมเดลคาบิกอนเดี๋ยวครับผมโมเดลโทเงปี้นะฮะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สามารถเอาเงินมาซื้อโปเกมอนได้เหมือนกันนะฮะถ้าเกิดใช้เงิน ห้าพันมีโอกาสได้ Master Ball อันหนึ่งนะครับผมจะทำหายมีไม่รับผิดชอบนะครับเราสามารถหาเงินแลกเงินในเกมมาที่จะซื้อ Master Ball ในการจับโปเกมอนได้นะครับแต่ว่าก็แนะนำว่าเทพไม่น่าเทพไม่ค่อยเกิดหรอกครับก็จับตัวปกตินะครับอันนี้ขายของตกแต่งนะครับผมซึ่งตรงพวกนี้จะเป็นพวกขายอุปขายอุปกรณ์กันหมดเลยนะครับนะถ้าเกิดสมมติว่าผมว่านะเว้ยถ้าเกิดสมมติอันไหนที่มันดูดีอะผมว่านะอ่าน่าจะเป็น Lucky Egg นะครับผม Lucky Egg เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่โอเคมากเลยนะฮะแต่ว่า อี เอ็ก พี เยอะไงอะไรอย่างงี้นะครับผมแต่นี่โอ้โหใช้เงินโคตรเยอะนะครับกว่าจะได้มานะฮะใช้ ห้าหมื่น ได้แร่เพชรมานะครับผมซึ่งเป็น protect นะครับนี่เป็นรับซื้อเหล็กนะครับผมเราสามารถแท่งเหล็กมา ขายได้นะครับก็คือว่าเงินในเซิร์ฟนี้หายากไหมก็บอกว่าหายากพอควรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราขยันฟาร์มนะครับผมมันก็จะหาได้ง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าอ้อยร้อยอันเนี่ยก็ได้ร้อยก็ได้สองร้อยบาทแล้วถ้าเกิดคุณทำฟาร์มอ้อยแบบฟาร์มอ้อยเยอะๆอะไรเงี้ยหลายชั้นอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ได้ได้ตังค์เยอะอยู่นะจริงๆทำกับเพื่อนนะครับผมตัวนี้พวกขาย ที เอ็ม นะครับก็คือว่าขายท่าขายอะไรพวกนี้นะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมแค่ตรงจุดนี้นะผมรู้สึกว่าจะสามารถวิ่งขึ้นไปได้นะผมก็เราก็จะขี่เจ้าตัวนี้ขึ้นไปนะฮะขี่ขี่ขี่ไงวะขี่ไงวะขี่ไม่ได้โอเคครับไม่เป็นไรฮะเราก็ขี่ด้วยการที่เราถอดแม่งแล้วก็ใส่ใหม่นี่ก็จะสามารถขี่ได้นะครับผมนี่ครับเป็นการขี่ตัวเจ้าอะไรนะเนคอสมานะครับผมแค่ฮะโอ้โหตรงนี้นี่ไม่มีอะไรเลยนะครับผมแต่ว่าเท่มากเลยนะฮะเนคอสมานะครับผมบอกเลยอย่างเท่นะครับก็สามารถซื้อได้นะครับตรงหน้าเว็บนะครับผมตรงพวกนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเราจะล่อนลงมาล่อนลงมาแล้วกันนะนี่ดูดิดูดิโคตรเท่อะเนี่ยโอ้ยอย่างเท่นะครับสำหรับคนที่เติมเยอะๆนะฮะเขาจะได้นะครับโอเคครับ warp ไป อี วี warp ไปเพนิส warp ไป Deep Ocean ตัวนี้พวก warp ไปพวกฟาร์มเวลนะครับผมนะคือเราสามารถ warp ไปฟาร์มเวลได้นะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าเราก็สามารถ warp ไปฟาร์มเวลได้นะฮะอันนี้ก็เป็นเนคอสมาของตัวเรานะครับผมหิน Mega ก็หิน Mega รู้สึกว่ามีขายในเว็บด้วยนะครับก็คือว่าพวกหินพวกนี้ก็จะมีมีขายต่างๆนะครับผมในในวงในเว็บนะครับผม slash เนี่ยมาแทนท่าอะไรดีวะท่า Moonlight เนาะผมไม่รู้ว่า Moonlight มันคืออะไรไงคือแบบผมผมแทบผมแทบไม่ได้นั่นเลยตัว power ไม่รู้ดิผมเอาจริงผมผมแทบไม่เล่นโปเกมอนเลยเว้ยคือภาคภาคใหม่ๆผมผมไม่รู้ไงว่ามันมีมันมีท่าอะไรบ้างไงผมก็เลยแบบขอแบบไม่แบบไม่ไม่เก่งไม่เก่งเรื่องโปเกมอนเก่งเรื่องโปเกมอนนี้เลยครับผมเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันมีท่าอะไรบ้างกาวิโต้งกาวิตี้นี่ผมไม่ค่อยใช้ผมไม่ค่อยใช้ท่า buff อะเดี๋ยวแม่งแต่ท่าตีอะในชีวิต Psycho Cut ว่ะ Psycho Cut ว่ะแทนอะไรดี Mirror Mirror Shot แล้วกันอย่างน้อยเรามี Metal Claw อยู่เว้ย Metal Claw นี่ก็โอเคครับเป็นท่าที่พอ โอ พี พอสมควรเอา Slash ออกแล้วกันเนาะ Slash นี่มันท่าธรรมดาท่าธรรมดานี่โอ้โหท่าอะไรวะ อัพไปเรื่อยๆนะครับผม Iron Defense ไม่เอาครับนี่เห็นปะ เนี่ยคือผมบอกแล้วซื้อ Rare Candy แม่งคุ้มเว้ยซื้อ Rare Candy แม่งคุ้มสุดละ Ring Out นะครับผมรู้สึกว่าอ่าเขาบอกว่าถ้าเกิด เอช พี อ่ะเขาบอกว่าอ่ายิ่ง เอช พี ของ Target มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นประมาณนี้นะครับผมก็แทนท่าอะไรดีแทนใน Slash แล้วนะแทนท่าเหล็กนี่แหละไอ้เหี้ยคือท่าเหล็กกระจอกเนี่ยท่าเหล็กเดี๋ยวเราตัวอื่นไปเล่นก็ได้เพราะว่าส่วนใหญ่โปเกมอนแพ้เหล็กไม่ค่อยมีหรอกครับเอาจริงโปเกมอนแพ้เหล็กก็มีแต่หินเนี่ยหินก็เอาน้ำน้ำสาดแม่งอะไรอย่างงี้นะครับมันก็ จี จี easy ไปนะฮะมีแต่เหล็กมีแต่เหล็กกับที่แพ้เขาโปเกมอนแพ้เหล็กก็ไม่ค่อยมีหรอกนี่ครับผมก็ประมาณนี้นะครับนะส่วนพวกลิซาดงลิซาดอนของเซิร์ฟนี้นะผมจะมีลิซาดอนเป็น อาร์ ทู ด้วยนะครับก็คือว่าเอาหินยัดโอ้ยต้องหินธรรมดายัดก่อนดีกว่าหินธรรมดายัดไหมก็อีชิบหายอ่ะ อันนี้เมกามิวทูใช่ไหมฮะก็คือว่าเราสามารถที่จะยัด อาร์ ทู ได้นะผมก็คือว่าเป็นเหมือนเมการ่างสองอะไรอย่างงี้นะครับคือเมการ่างแรกก็มันก็เฉยๆฮะเนี่ยสมมติเนี่ยอันนี้เป็นเมกาเดฟิซิตใช่ไหมนี่คือเมกาเดฟิซิต อาร์ ทู นะครับผมซึ่งหลังจากที่เราหิน อาร์ ทู ยัดไปมันก็จะกลายเป็นตัวนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็ตัวออกแนวน่าเกลียดน่ากลัวพอสมควรเลยนะฮะมันก็จริง อาร์ ทู อาร์ ทู ตัวนี้มันก็ไม่ได้เก่งมากเลยนะมีท่า knock off เลยเฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่าปกติปกติพอพอแปลงร่างเมกาแล้วอะปกติของเซิร์ฟอะพอแปลงร่างเมกาปุ๊บใช่ป่ะมันจะไม่สามารถที่จะอ่าเขาเรียกว่านะไม่สามารถที่จะอัพแล้วก็มีพวกท่าห้าท่าออกมาได้นะครับผมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเซิร์ฟมันปรับแล้วนะครับคือสามารถที่จะแปลงร่างเมกาแล้วก็พอเก็บเวลปุ๊บก็จะมีท่าออกมาเหมือนเดิมได้เลยนะครับนะเป็นไงโคตรดีผมบอกเลยครับโคตรดีจริงๆนะฮะแหมคือแบบเขาเรียกว่านะหลังจากที่เขาปิดเซิร์ฟไปรอบหนึ่งอะพอกลับมาเขาเรียกว่ากลับพร้อมความยิ่งใหญ่ชิบหายมีคอนมี power ไม่ใช้ครับขยะแล้วก็นั่งปั๊มเวลไปเรื่อยๆนะผม recover ไม่ใช้กะเอาดิเนี่ยครับวิธีการนั่งปั๊มเวลของเรานะฮะก็ชิวๆนะครับเซ็นให้ผ่านออกไปฮะนี่ครับแล้วก็นั่งปั๊มเวลไปเรื่อยๆนะฮะนี่มัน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  โคตรกันนะโคตรกันนะโอเคครับเสร็จแล้วนะผมเรียกคิซี่กับเจ้าเนคอสมาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่ไงก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมพาไปทัวร์ที่อื่นก่อนดีกว่าครับผมนะ on tour ไปทั่วประเทศไทยเอ้ากูเงินกูส่งให้ครอบครัวไปไปกันดีกว่าจ้ะไปเคเดี๋ยวเราจะมา on tour ไปทั่วประเทศไทยกันนะครับนี่คือ warp ไปเวลห้า warp ไปนี่ดีกว่าเวลห้าสิบถึงเจ็ดสิบนะครับผมนะซึ่ง warp พวกนี้นะผมก็จะมีพวกพวกเชนซี่อยู่นะครับให้เรามานั่งเก็บเวลนะครับคือแน่นอนว่าเราก็สามารถเก็บวงเก็บเวลเชนซงเชนซี่ได้นะฮะนะเก็บเวลเชนซี่ได้นะผมก็คือว่าวิธีการเก็บเวลที่ดีที่สุดนะครับผมเอาตัวเอาตัวกระจอกลงใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนนะผมเป็นตัวเทพๆนะฮะแล้วก็ตบมันด้วยท่าแรงๆนะผมประมาณนี้นะครับแล้วลิซาดอนก็จะเวล up รัวๆเลยอย่างนี้ประมาณนี้นะฮะดูดูนี่สิฮะโอ้โหมันจะ up up รัวขนาดนี้ up รัวขนาดนี้แหมเป็นการหา ไอ วี ด้วยนะผมนะก็เพราะว่า อ่า ไอ วี ของเชนซี่นี่จะเพิ่มเป็น ไอ วี เอช พี นะครับคือว่ามันจะเพิ่ม เอช พี ให้เรานะจ๊ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ โอ พี พอสมควรเลยนะครับก็คือว่าพอเราฆ่ายิ่งฆ่าเชนซี่ก็ยิ่งได้อ่า เอช พี เพิ่มนะครับผมเพราะว่ามันจะเพิ่ม ไอ วี ให้นะฮะ ไอ วี อี วี วะไอ้เหี้ย อี วี หรือวะหรือ ไอ วี ช่างแม่งเหอะ ไอ วี บี สักอย่างนึงอ่ะกูรู้จัก วี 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 ล็อกยูรู้จักปะ ไม่ใช่เหรอครับไม่เป็นไรฮะนั่นแหละครับมันจะเพิ่มมันจะเพิ่มไอ้พวก ไอ วี นะฮะผมนะหรือ อี วี วะเชี่ยสรุปมันคืออะไร อี วี แหละช่างเถอะนะเพิ่มเพิ่มไปพวกนั้นแหละฮะเพิ่มให้เรามานะครับผมตอนนี้จะเป็นเวลห้าสิบเลยครับแต่รู้สึกว่าตรงนี้รู้สึกว่าเวลโอ้โหเวลเก้านะครับผมตรงนี้เป็นพวกเวลกงเวลเก้าตรงนี้เป็นพวกห้าสิบถึงเจ็ดสิบนะครับผมนะก็จะเป็นอะไรที่โอเคพอสมควรเลยประมาณนี้นะฮะแน่แหละฮะผมโอเคครับก็เอ่อเดี๋ยวเรามาวิ่งมาตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น warp ไป Deep Ocean ตรงนี้คือสามารถ warp ไปที่ต่างๆได้นะผม warp ไปเก็บ อี วี นะครับคือ warp ไปเก็บ อี วี ก็ได้นะฮะตรงส่วนก็เก็บอัน เอฟ อี วี นะครับผมก็จะมีให้เราเลือกนะว่าเราจะว่าไปเก็บ อี วี อะไร ถ้าเป็น Attack นะผมก็จะให้มันจะให้เรามาตีพวก Attack นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้นะฮะ เอช พี อะไรอย่างงี้นะครับผม เอช พี Speed Attack ก็สามารถว้าไปไล่เก็บ อี วี ต่างๆได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะมานั่งฟาร์ม อี วี ของโปเกมอนเอ้าไอ้เหี้ยตรงจุดนี้แม่งเผื่อไม่มีที่วาร์ปกลับส้นตึกไอ้ส้นตึกไอ้ส้นตึกแหมไอ้เหี้ยมีที่วาร์ปกลับเกือบหมดพอมาถึงจุดนี้ไม่มีที่วาร์ปกลับเฉยเลยนะฮะเดี๋ยวต่อไปเราพาไปดูจุดอื่นก่อนดีกว่านะผมจุดอื่นที่ผมจะพาไปดูนะครับก็วิ่งมาตรงนี้นะฮะวิ่งมาเรื่อยๆนะผมวิ่งมาเรื่อยๆตรงนี้นะครับตรงนี้นี่จะเป็นอ่าอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะวาร์ปไป warp ไปสร้างบ้านนะครับผม warp โลกโปเกมอนนะครับมีโลกโปเกมอนโลกสร้างบ้านนะครับซึ่งโลกสร้างบ้านนี่นะครับผมก็จะเป็นเอาไว้สร้างบ้านนะครับนี่ก็จะไม่จะไม่มีโปเกมอนเกิดนะครับแต่ว่าเอาไว้สร้างบ้านพอสมควรเอาไว้สร้างบ้านอย่างเดียวนะครับผมนะฮะแต่ว่าเราก็ขี่โปเกมอนได้ใช่ไหมรู้สึกว่าจะขี่โปเกมอนโปเกมอนได้นะครับแต่ไม่มีโปเกมอนเกิดหรือเปล่านะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดมันจะไม่มีโปเกมอนเกิดนะก็คือมันเป็นโลกสร้างบ้านที่เอาไว้สำหรับการสร้างบ้านโดยเฉพาะเลยนะฮะเพราะว่ามันจะแบ่งโลกกันนะครับผมเป็นโลกสร้างบ้านกับโลกจับโปเกมอนนะครับโลกจับโปเกมอนก็เอาไว้จับโปเกมอนนะฮะโลกสร้างบ้านก็เอาไว้สร้างบ้านเออจะแบ่งมันก็แบ่งโลกกันแหละนะนะครับผมแล้วก็สามารถขี่ตัวนี้เพื่อที่จะบินไปได้นะครับนะนี่ครับผมเทพเกิดบ่อยในช่วงนี้รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้จะมีเทพเกิดด้วยนะครับนะเซิร์ฟนี้มีเทพเกิดด้วยเซิร์ฟนี้น่าจะมีเทพเกิดด้วยนะครับผมโหถือว่าโอถือว่าโอเคพอสมควรเลยเนี่ยกูแจกเหี้ยนะผมเซิร์ฟนี้มีเทพเกิดด้วยนะครับนะก็สำหรับใครที่ไม่อยากเสียตังค์ซื้อเทพนะครับก็สามารถมาไล่เก็บเทพตามเซิร์ฟได้นะครับแต่ว่ามันเกิดตอนไหนก็แล้วแต่แล้วเขาเรียกว่านะ <laughs> ตามใจมันต้องการอ่ะแบบเขาเรียกว่าใจสั่งมาอย่าว่าใจสั่งมาใจสั่งมานะเฮ้ยนะครับผมซึ่งเทพมันจะเกิดนะครับผมแล้วก็ตามใจสั่งมานะฮะมันจับแล้วไม่เด้งเหรอเออว่ะอ่าตอนนี้มันแก้จำได้ว่ามันจะมีเซิร์ฟหนึ่งที่มันจับโปเกมอนแล้วเด้งอ่ะแล้วตอนนี้มันแก้ยังวะอ่าให้ผมก่อนพิมพ์ก่อนนะแอดขอบโปเก บอลหน่อยครับแก้จับเด้งยังแค่จับเด้งอย่างกูจำได้กูจำได้แม่นเลยกูจำได้แม่นเลยมันจะมีเซิร์ฟหนึ่งที่จับแล้วมันเด้งเดี๋ยวกำลังแก้กำลังแก้ด้วยนะเดี๋ยวกำลังแก้ด้วยนะที่สู้ปลาแล้วเด้งออกแล้วบอลหายบ้าบอบ้าบอบอลหายอ่าเหี้ยกูจับได้บอกกูจับได้มัดแม่นขนาดนี้บ้าบอแม่ก็เรียกว่าความภาพจำมันชัดเจนนะฮะเหมือนเดิมทุกอย่างไอ้เหี้ยภาพจำกูชัดเจนซะเหลือเกินนะผมนะส่วนนี้ก็นะผมใช่เป็นหมด M บอลอ่ะไม่เด้งคือมีแค่ M บอลตัวเดียวใช่ไหมที่มันไม่เด้งคือตอนนี้นะผมโปเกมอนธรรมดาจะเด้งหมดนะฮะมีแค่ M บอลนะผมมันไม่เด้งนะฮะก็คือว่าแนะนำว่าเติมตังค์ซื้อ M บอลครับง่ายดีไอ้เหี้ย easy นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะฮะตอนนี้เซิร์ฟนี้นะผมก็เติมตังค์ซื้อ M บอลไปก่อนนะฮะแหมแล้วมันไปที่มันพูดดีโอ้ธรรมดาธรรมดาน้องธรรมดาน้องคนดีอย่างเงี้ยคนดีของสังคมอย่างเงี้ยเออไอ้เหี้ยธรรมดาธรรมดาธรรมดาเอ้ยนี่ไงผมมี M บอลเลยใช่ป่ะคือ M บอลบอลที่จับได้มันมีแต่ M บอลด้วยเอาจริงผมพูดเลยนะฮะผมพูดตรงๆเลยว่าเออนี่ไง แค่นี้แหละมันก็จับได้ละเจ้าเลยมากประมาณนี้เลยฮะก็ประมาณอย่างนี้เลยนะครับผมเนี่ยสำหรับคนที่อยากจะจับโปเกมอนนะฮะก็ซื้อซื้อ M บอลแล้วมาจับปลาแม่งอย่างเงี้ยสดๆร้อนๆอย่างนี้แหละก็ระหว่างเพราะว่าตอนนี้เวลาสู้เนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำให้ดูเนี่ยสู้ใช่ไหมแล้วใช้แล้วเอาบอลปาใช่ไหมเอ้ยบางทีเอ้ยเฮียบางทีบอลมันเด้งบอลอื่นอ่ะบอลอื่นเขาบางคนเขาบอกว่าเขาเด้งก็ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคครับก็สำหรับอ่าเซิร์ฟนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมนะสำหรับใครอยากมาเล่นนะครับเป็นเซิร์ฟออกแนวเซิร์ฟออกแนวเอาชีวิตรอดนะครับนะจริงเนี่ยครับผมนะเอาชีวิตรอดโปเกมอนเติมตังค์แล้วก็เติมตังค์แล้วถามว่าเซิร์ฟนี้แกนหลักของเซิร์ฟคืออะไรเอาหนึ่งนะเดี๋ยวกูพากูกูพาไปดูแกนหลักนี่นะครับถ้าคนถามว่าแกนหลักของเซิร์ฟอยู่ไหนนะฮะแกนหลักของเซิร์ฟอยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่ตรงสินค้ายอดนิยมนะฮะที่เห็นเอ่อโซกาเลโอราคา สี่พันห้าร้อย นะครับนะฮะนี่แหละครับคือแกนหลักของเซิร์ฟนะครับผมแน่นอนว่าแกนหลักของเซิร์ฟก็อยู่จะอยู่ตรงจุดนี้เลยนะฮะอยู่ที่จุดจุดนี้เลยนะฮะจุดตรงเติมตังค์ตรงนี้เลยนะฮะชอบไปเลยนะครับผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะเติมตังค์นะครับผมแนะนำว่ามาถึงก็ซื้อ วี ไอ พี นะครับไปตรง item shop นะฮะแล้วก็ซื้อ Master Ball ซะนะหนึ่งลูกห้าสิบบาทนะครับผมมาซื้อแม่งนะฮะ Master Ball ง่ายดีนะครับผมแล้วก็ซื้อตังค์ด้วยอ่ะนะครับแล้วก็ไปซื้อเยอะคือเยอะนะครับที่อยากจะซื้ออะไรก็ซื้อนะครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดซื้อซื้อโปเกมอนเนี่ยผมว่าซื้อเมตาโอ้ยเชี่ยเชี่ยทำไมเมตาบอลมันแพงกันวะโอ้โหเนี่ยผมก็ซื้อพวกโปเกมอนแบบว่าดีๆไปเลยก็ได้นะไม่ใช่แบบเลโคซ่าอะไรอย่างงี้นะครับนั่นก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเอ้ยอันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนี่หว่าไม่ใช่สัตว์เลี้ยงไม่ไม่ต้องซื้อสัตว์เลี้ยงอ่ะคือซื้อเป็นตัวที่มันเอาไว้เล่นได้นะครับผมนะก็อ่าพวกที่มันแบบว่าเล่นและใช้จริงๆอย่างเช่นแบบว่าเนี่ยมิวทูเอ็กอะไรเงี้ยกับพิกามิวทูเอ็กอะไรอย่างงี้นะผมมิวทูเอ็กบ้างแล้วก็เป็นพวกอ่าเลโคซ่าที่มันแบบว่า stat สูงๆอ่ะก็มีเลโคซ่าใช่ป่ะ stat สูงๆมีเลโคซ่ามิวทูมิวทูเอ็กอะไรเงี้ยนะครับผมซื้อประมาณนี้ก็ได้นะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้คนทุกคนรู้มากเลยนะครับนะเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับหรือว่าฝากมาเล่นเซิร์ฟนี้ด้วยนะฮะโอเคก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยนะจ๊ะก็วิธีการดาวน์โหลดนะครับก็กดตรงดาวน์โหลดเกมเพื่อที่จะดาวน์โหลดอันนี้ก็เว็บนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสำหรับวันนี้อ่าสวัสดีครับไปละ bye